สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับป้านิ่มจ้ะ ป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูพริกถุงค่ะ พริกที่ปลูกลงถุงนะคะเพื่อนๆ โอ้โห มดเยอะเลยค่ะ มดเยอะแมลงเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ อ๋อ มีเพี้ยไฟลายแดงด้วย อ๋อ เดี๋ยวเราต้องฉีดพ่นด้วยน้ำกาแฟกันแล้วค่ะเพื่อนๆเย็นนี้ พริกอายุ แปดวันค่ะ หลังจากย้ายก้ามาแล้ว พริกถุง พริกถุง อันนี้สามวัน หญ้ารกมาก ช่วงนี้ฝนตกค่ะหญ้ารกมาก ไม่ค่อยมีเวลาทำ ปลูกวันละนิดวันละหน่อยนะคะเพื่อนๆ ดูมด ตรวจดูโรคของพริก